เมื่อสิ่งที่เรานะคะมุ่งมั่นทุ่มเททำในสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าหลาย ๆ คนค่ะเครียดกับในการลงมือทำเพราะส่วนตัวยาดาเองค่ะ เมื่อก่อนนะคะยาดาก็คิดว่าโอ้ทำไมมันเครียดขนาดนี้เนาะไอ้แค่ลงมือทำเนี่ยทำไมมันถึงทำไม่ได้ทำไมมันถึงไม่ได้ตามในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งหนึ่งคืออะไรคะ คือตัวเราอะปิดกั้นตัวเราเองในสิ่งที่เราจะลงมือทำค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณยังปิดกั้นนะคะ ถ้าคุณยังปิดกั้นตัวเอง ในสิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้แหละ แต่คุณปิดกั้นว่าคุณไม่อยากได้ไม่อยากทำแต่ใจจริง ๆแล้ว ลงมือทำค่ะ มันเลยไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำมันเลยทำให้เราเครียด เครียดในที่นี้มันเครียดหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นมุมมองเอยไม่ว่าจะเป็นความคิดเอง หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติเอง นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งในการที่ทำให้เรานะคะ ไปไม่ถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราทำแต่ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิด มันไม่ได้ถูก แต่ถ้าเราได้เรียนรู้เราได้ศึกษายังไงเราก็ประสบความสำเร็จได้ และเราก็ลงมือทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ